นอกจากการปฏิเสธอย่างชัดเจนว่าไม่ได้รับการทาบทามจากฝ่ายใดให้รับตำแหน่งนายกรัฐมนตรีคนกลางแล้วพลอากาศเอกประจินจันตองยังกล่าวออกตัวด้วยว่าตำแหน่งผู้บัญชาการทหารอากาศถือว่าอยู่ในระดับผู้บัญชาการเหล่าทัพแถวที่สองและสามจึงไม่มีแนวโน้มความเป็นไปได้แต่อย่างใดค่ะ พลอากาศเอกประจินกล่าวว่าขณะนี้ถึงเวลาแล้วที่จะต้องมีการเจรจาหาทางออกให้กับประเทศและหาข้อยุติเรื่องความขัดแย้งควบคู่ไปกับการเดินหน้าปฏิรูปประเทศค่ะโดยกล่าวร้องขอว่านางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรรักษาการนายกรัฐมนตรีและนายสุเทพเทือกสุบรรณเลขาธิการกปปส.ควรเสียสละและลดทิฐิส่วนตัวลงเพื่อสร้างประวัติศาสตร์ในฐานะวีรบุรุษและวีรสตรีค่ะ
กับกรณีที่ มีอำนาจทั้งสองฝ่าย มาเจอกันแล้วก็หยุดแล้วก็มาเจรจา เพื่อที่จะให้เกิดสันติเกิดขึ้นนั้นน่าจะเป็นหนทางที่ดีสุด เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยผมเชื่อว่า น่าจะถึงเวลาแล้วที่ทุกฝ่าย จะได้ เสียสละลดทิฐิแล้วก็ แสดงออกถึงความเป็นวีรบุรุษวีรสตรีครับ
ส่วนความคืบหน้าในการเดินหน้าวางกรอบการเจรจาและสร้างแผนที่ความสำเร็จหรือโรดแมปเพื่อเป็นทางออกให้กับประเทศตามข้อเสนอของ หก องค์กรตามรัฐธรรมนูญนั้นนางสาวยิ่งลักษณ์กล่าวว่าไม่มีประโยชน์ที่จะเดินหน้าต่อไปหากแกนนำกปปส.ปฏิเสธที่จะเข้าร่วม รักษาการนายกรัฐมนตรียังชี้แจงว่ารัฐบาลไม่ได้มีเจตนาที่จะปิดกั้นการพูดคุยและไม่ได้มีเงื่อนไขในการเจรจาหาทางออกให้กับประเทศค่ะแต่เห็นว่าการพูดคุยต้องตั้งอยู่ในกติกาที่เป็นไปได้และเป็นไปในทิศทางเดียวกันและจะทำอย่างไรให้ความคิดของทั้งสองฝ่ายมีจุดเชื่อมโยงซึ่งกันและกัน ขณะที่นายสุรพงษ์โตวิจักษณ์ชัยกุลรักษาการรองนายกรัฐมนตรีให้สัมภาษณ์ชัดเจนว่าไม่ตอบรับข้อเสนอของ หก องค์กรตามรัฐธรรมนูญเพราะขาดความเป็นกลางและไม่ได้ทำหน้าที่ตามรัฐธรรมนูญกำหนดไว้พร้อมกับตั้งข้อสังเกตว่ามีความพยายามที่จะทำให้เกิดแนวทางในรัฐมนตรีคนกลาง ก่อนหน้านี้นายสมชัยศรีสุทธิยากรกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.ด้านกิจการบริหารงานเลือกตั้งกล่าวเรียกร้องให้คู่ขัดแย้งทั้งสองฝ่ายทบทวนข้อเสนอและตอบรับการส่งรายชื่อบุคคลเข้าร่วมเป็นคนกลางเพื่อเดินหน้ากรอบการเจรจายุติปัญหาความขัดแย้งทางการเมืองโดยไม่ควรด่วนปฏิเสธซึ่งยังคงมีเวลาอีกเจ็ดวันที่จะตัดสินได้ถึงวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคมนี้เนื่องจากอาจมีสถานการณ์อื่นเกิดขึ้นและน่าจะนำมาประกอบการตัดสินใจได้ นายจตุรนต์ฉายแสงรักษาการรองนายกรัฐมนตรีเห็นว่ากรณีที่ไม่มีฝ่ายใดตอบรับต่อข้อเสนอขององค์กรตามรัฐธรรมนูญนั้นถือว่าเป็นเรื่องที่ดีเพราะไม่มีความเหมาะสมในการทำหน้าที่ที่เป็นตัวกลางเพราะในข้อเท็จจริงจะต้องไม่เกี่ยวข้องกับการเมืองอีกทั้งในหลายสถานการณ์ที่เกิดขึ้นองค์กรอิสระหรือองค์กรตามรัฐธรรมนูญก็ถูกเชื่อมโยงว่าเป็นเงื่อนไขของการสร้างปัญหาค่ะ